อยากเล่นใช่ไหม
<laughs> บ้านงูเพี้ยนมีโม่นะครับคลิปนี้นะครับมาสิงห์หนุ่มท้าน้องโฟกัส เป่าลูกโป่งแข่งกันอ่า นะครับ เราจะมีลูกโป่งครับใครเป่าได้ใหญ่ที่สุดนะคนนั้นจะชนะ โอเคป่ะ ไหวไหมโฟกัส
ไหว
ไหวอ่ะต่อให้ก่อนเลยเป่าไปก่อน อ่ะเป่า อ่าเออเออ อ่า อ่า เออ เออ อ่าเป่าลูกโป่งครั้งแรกนะครับอ่า เอาปากลูกโป่งเข้าจมูกตัวเองแล้วปล่อยลมออก เอา
เอาเข้าจมูกตัวเองเหรอพี่
อ่าเข้าจมูกตัวเอง
ผมยังไม่ได้แปรงฟันเลยนะ
เออไม่เป็นไรหรอกของตัวเองเออ เออ เป็นไงบ้าง
ขนาด
เออ อ่ะเป่าไม้เป่าไม้เป่าไม้อ่ะเป่าไม้เป่าไม้เป่าไม้อันแรกกันเป่า
สิงห์หนุ่มกับสิงห์น้อย
เป่าด้วยเหรอ
อันแรกกันเป่า
สลับกันสลับกัน
อ้าวจัดไป
ถ้าต่อกันสลับกันนั่งใกล้ๆกัน
เอ๋ไม่ได้แปรงฟันด้วย
ไม่ได้แปรงฟันเลยนะนี่สิงห์หนุ่มไม่ได้แปรงฟันเลยนะ สิงห์หนุ่มไม่ได้แปรงฟันนะ
สิงห์หนุ่มนั่งลงดิจะได้พอดีกัน
อ่ะ อ่ะสิงห์หนุ่มไม่ได้แปรงฟันนะเว้ยสิงห์หนุ่มไม่ได้แปรงฟันสิงห์หนุ่มไม่ได้แปรงฟัน
เป่าเยอะๆสิได้เปรียบ
อ่ะเออเออเออ อ่ะ
เอายัง
เอายัง อ่ะพร้อมยังอ้าวแลกจมูกกัน อ่ะอัพใส่ใส่กัน
ยัดเลยยัดยัดเข้าไปยัดเข้าไป
ใส่ปากด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวไปใจไม่ออก
ลมจะใส่
อย่านะอย่านะ
อ่าคราวนี้สิงสิงหนุ่ม
อ่ะอันนี้สิงห์หนุ่มโฟกัส
ดมของสิงน้อยไอ้สิงน้อยดมของสิงหนุ่มมีเสียงด้วย
เดี๋ยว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 
ตาค้างแล้ว สิงน้อย
ไอ้นิดนึง เอาเอากลางจมูกหน่อย
โอ้ยแย่แล้วเด็กเป็นลมทั้งวัน
สีหนุ่มแกล้งเด็กดีกว่า
พักยกสิงน้อยหมดพักยก
โอ้ อ่าอันนี้ครับเอาใหม่อีกรอบหนึ่งเป่า เป็นไงเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ถึงหนุ่มเป็นไงลมหายใจอุ่นๆไอละมุนจากเธอ เป็นไงบ้าง เอาเอา
เหม็นมาก
เหม็นมาก ให้เป่าอีกทีไหวไหม
ยอมแพ้ยัง
ไม่ไหวแล้ว
อ้าวไม่ไหวงั้นขอแค่เป่าเต็มๆมันก็พออ่าเป่าอีกทีหนึ่ง
สิงน้อย
อ่า เป่าอีกทีเป่าเยอะๆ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 ลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆไม่แตกหรอกไม่แตกหรอกลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆ
ใครจะยอมแพ้
ไม่ต้องครับลูกใหญ่ๆลูกใหญ่ๆอ้าวพอปิดไว้ปิดไว้ปิดไว้อ่าปิดไว้ปิดปิดปิดนี่ไว้นะครับตอนนี้มีแขกรับเชิญนะครับนาทีนะครับมาจะมานั่งตรงกลางเลยครับนาทีมาเลยเออนาทีมาเลย
พี่ให้ผมมาทำอะไร
นาทีมานั่งกลางนั่งกลางนั่งกลางอ่ะข้ามมาเลยอ่า
เดี๋ยว
นะครับ
พี่ผมมาทำอะไร
แขกรับเชิญนะครับโอ้โห มีโม่นาทีนะครับโอ้เอาลูกโป่งใส่คนละรูจมูกเลยอ่ะ
โอ้
อ่ะใส่ลงคนละคนละรูจมูกอ่ะ
อื้อหือ
อ่ะ พอพอพอหายใจก่อนหายใจก่อน เป็นไงบ้าง
เฮ้ย เติมด้วย โอ้โห
เติมหน่อยดิ เป็นไง
โอ้ของหลานพอว่าพี่
เออของหลานบอกว่า ซีกซีกซีกขวา
อย่ามองอย่างนั้นดิ
ซีกซีกขวาเป็นไงซีกขวา
เฮ้ย
หงายท้องได้หงายท้องได้
แต่ซีกซ้ายอ่ะ
พอได้อยู่
พอได้อ่ะ
ฟันแปลงแล้วนะ
ฟัง
หลักฐานมีนะ
นะ
เออ
เออ
มันจะ
แต่หนูยังไม่ได้แปรง
เนี่ย
อ่ะ
เหม็นตรงไหนเนี่ย
อ่ะ
นะ
เออ
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่เติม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 
เอาดมดิเหม็นตรงไหนเนี่ย
โอ้ย
เติมเติม อ่ะเติมเติมเติมอันนี้รวดเดียวเลยนะรวดเดียวเลย
เหงื่อแตกเลยอะพี่
อ่ะเอาเป่า ช้าช้านิ่มๆช้าช้านิ่มๆ
นี่ผมไม่มีสิทธิ์ขัดขืนเลยนะเนี่ย
เออ โอ้ เป็นไงบ้างนาที
นี่ นี่ผมมาฆ่าชัดๆเลย โอ้โหยืนดูดีๆนะ
เป็นไงบ้างแบบความรู้สึก
โอ้โห กินลาเวนเดอร์อะพี่
แล้ว
มันเหม็นตรงไหนเนี่ย
และนี่ครับเรื่องเพี้ยนๆของคนเพี้ยนๆนะครับในมีโม่บ้านงูเพี้ยนนะครับอ่าถ้าชอบใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับอืม